ชมบรรยากาศในงาน KLPGA ค่ะ นี่ ตรงนี้ พามาดูคนนวด อันนี้คือสิ่งที่นางชอบมากนะคะ <laughs> นี่ค่ะ อันนี้เขาเรียกอะไรนะ Master of Relief นี่นะคะ มี Master นั่งอยู่ตรงนี้ค่ะ <laughs> สบายไหม
สบายดี
สบายดี ทำอะไรคะตอนนี้
เอานวด
นวดเหรอ
เออ
ชอบไหม
ชอบโอ้ร้อน
ชอบ โอ้ย
Put the cream on.
อ๋อ ตรงนี้เป็นซุ้มขายยาหมอยาทาบรรเทาอาการปวดเมื่อยนะคะ แล้วก็อันนี้สามารถที่จะ พกพาได้อันเล็กๆ มีทั้งยาดม ยาหอม ยาลม ยาดม ยาหม่อง นี่เลยค่ะดู นี่ฉันโฆษณาให้เลย นะคะ นี่ถ่ายลงได้หรือเปล่า
ได้ค่ะยินดีมาก
โอเคนะ นี่ค่ะ ซื้อไปแล้วนะคะ เมื่อกี้อันนี้ใครที่เป็นนักกอล์ฟใครที่ตามดูมาดามอยู่นะคะ ก็ฝากเลยนี่เลยค่ะ ใช้ดีนะเมื่อกี้ซื้อไปแล้วด้วย เผื่อเล่นกอล์ฟอยู่หลอดเล็กๆ นี่ไงทุกคน พกใส่ถุงกอล์ฟเลย มดกัดอะไรกัดทาได้ไหม
ได้
มดกัดระหว่างเล่นกอล์ฟทาได้เลยค่ะ บอกเลยบลูแคนยอนมีมดแดง ฉันโดนมาแล้วเมื่อวานกัดจนตูดชี้เลย <laughs> ฉันรีบเอามันหม่องสเปรย์เลยนะคะ แต่ว่าอันนี้เป็นหลอดเล็กๆ พกพาได้ง่าย มีแบบเป็นนี้แบบนี้ด้วยนะคะ แบบลูกกลิ้งลูกกลิ้งอ่ะ มดกัดเมื่อไหร่กลิ้งไปเลยค่ะ รับรองหายปุ๊บทาปั๊บหายปุ๊บหายคันเลยนะคะ ส่วนตรงนี้ค่ะ นวดฟรี นวดฟรี 5 นาที ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปดูตรงอื่นต่อ ขอบคุณนะคะ แล้วตรงนี้เนาะก็จะมี อาหาร น้ำมะพร้าวมะพร้าวไอติมมะพร้าวค่ะ แล้วก็คูปองตรงนี้ขายเสื้อของ Blue Canyon นะคะ แล้วก็ มันไม่ได้มีอะไรเยอะเนาะเพราะว่ามันเป็นครั้งแรกที่เขาเพิ่งเริ่มทำ มีโดนัทด้วยค่ะ แล้วนี่นะคะ ให้ดูบรรยากาศ นี่ มีรถขายเบอร์เกอร์นะคะ มีรถขายเบอร์เกอร์ แล้วก็ ตรงนี้ขาย เครปคัพ นะคะ นี่เป็นฮาลาล food ค่ะ สามารถมากินได้ นี่แหละบรรยากาศด้านในก็คือ มีแค่นี้ <laughs> นะคะ เดี๋ยวเราจะไปเดินดูโปรแหวนในสนามค่ะ นี่ค่ะ Practice Green ไม่มีใครเลย <laughs> เพราะว่าเขาลงสนามกันหมดแล้วนะคะ และนี่ค่ะ First Tee นะคะ กำลังจะ tee off หลุมหนึ่งนะคะ ตรงนี้ ที่หลุม9ให้ดู leader board นี่ค่ะ leader board นะคะ นู่นนะคะ ถึงนู่น ไกลๆกันมากเลย
Nice shot.
โอ้โห
Run over. Let's run over the green.
ทาดา สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับมาดามสกุณาใน Thai Overseas Channel ค่ะ ตอนนี้ไม่ได้อยู่โรมานะคะ อยู่เมืองไทย ที่สนามกอล์ฟ Blue Canyon ค่ะ วันนี้เรามาชม KLPGA นะคะ วันนี้เป็นการแข่งขันวันแรก มาเมื่อกี้ก็ 11 ครึ่ง เอ้ย เที่ยงแล้วค่ะทุกคน กว่าจะลงมาดูก็บ่ายโมงแล้วเนาะ ตอนนี้เรายืนอยู่ตรงใกล้ tee box หลุม 9 นะคะ เราจะรอโปรแหวนค่ะ เดี๋ยวจะพาชมบรรยากาศในสนามนะคะว่า KLPGA ครั้งแรกที่ Blue Canyon บรรยากาศเป็นยังไง แต่ที่แน่ๆ วันนี้ไม่มีลมเลยค่ะ ร้อนมากพกทั้งร่ม แล้วก็พัดค่ะ พัดลมแบตหมด <laughs> นะคะ เดี๋ยวโปรแหวนกำลังจะมา tee box ที่หลุม 9 นะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะตามโปรแหวนไปถึงหลุม 10 แล้วก็รอที่หลุม 14 นะคะ ส่วนช่วงจังหวะนั้นก็ดูคนอื่นๆไป อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe แล้วก็ กดแชร์ไปให้เพื่อนด้วย โอเค ไปรอดูกันค่ะ ตอนนี้เนาะเรากำลังพาทุกคนเดินไปหาโปรแหวนค่ะ ที่ กรีนของหลุม8ไปค่ะ บรรยากาศดีมีบัวด้วย สบาย โอ้ Nice. Getting oh almost <laughs> very good putt นี่นะคะ ตอนนี้มาดามนั่งอยู่ที่ อะไรล่ะ บนเนิน ที่ ใกล้กับกรีนของหลุม9นะคะ ตอนนี้ โปรแหวน กำลังจะพัต Yes. Very good.
Eyes on the vision.
นี่นะคะ เราเดินผ่าน
Now coming in on the white on the 9th.
หลุม9 พาร์ 5 นะแต่ละคน2 on แบบง่ายง่ายมากค่ะ โอ้โห นู่นนะคะ กำลังจะตีมานี่ มาแล้ว โอ้ย ไม่ชอบทิ้งไม้ไปแล้ว น่าจะออกขวา บังเกอร์แล้วค่ะ
Right, for her left. Yeah, right at the front. Oh, that
โอ้โห นี่นะคะ ส่วนตรงนี้ก็คือ หลุม18นี่ค่ะ หลุม18ก็มีขึ้นมาแล้วนะคะ ไปเดี๋ยวเราไปดูโปรแหวน tee off ที่ หลุม โปรแหวน tee off ที่หลุม10ค่ะ แล้วจากนั้นเราจะนั่งที่หลุม14เพื่อรอแต่ละคนเข้ามา เพราะว่าหลุม14มันจะสวยเนาะ นี่ค่ะ หลุม ตรงนี้คือ แล้วก็นั่นก็คือ leaderboard นะคะ นี่คือ หลุม14เดี๋ยวเอาหลุม14กรีนอยู่โน่น ก็ดูกันไปเยอะแล้วเนาะ นู่นคนเยอะเลยตรงนู้น ไม่รู้ว่า leaderboard อยู่ leader อยู่ที่นู่นหรือเปล่า ไปค่ะ จะทันไหมเนี่ย โปรแหวนตีแล้วมั้ง เขาเล่นก็จะมีสลับกันนะคะ ก็จะมีจาก blue tee บางหลุมก็จาก blue tee บางหลุมก็จาก white tee นะคะ Very easy. Nice.
ดีมาก Oof, great shot.
Oh, very nice. Oh, a bit long. Okay, right side of the green. Left, right. Left side. Short middle, just peeking to the right, safe. Good. Slightly to the right.
Oh, too far from that. Really good. Birdie putt. Yes. <laughs> Stop. หยุด หยุด Close.
โปรแวนนะกำลังจะ putt นะคะ Putt from off the green birdie green Go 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 โอ้ย save par ก็โอเคค่ะโปรนาจบ ไม่ได้พาสวยๆพาสวยๆแล้วค่ะ Save 2 under จบแล้วค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ในที่สุดวิดีโอนี้จบเพียงแค่นี้นะคะ เนื่องจากว่ามาดามเป็นลมค่ะ <laughs> อากาศร้อนมากนะคะ ไม่ไหวจริงๆ แล้วก็วันนี้ก็เลยหยอกๆพาเดินดูแค่ไม่กี่หลุมนะคะ เดี๋ยววันอาทิตย์ค่ะสัญญาว่าจะพาเดินให้มากที่สุดนะคะ แต่วันนี้ก็เหนื่อยมากเป็นลมด้วยจะกลับบ้านแล้วค่ะ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กด Subscribe นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย